วิธีการเปิดพัดลมของคนทั่วไปในโลกนี้กับคนเขมรเป็นอย่างไรไปดู นี่คือวิธีการเปิดพัดลมของคนทั่วไปในโลกใบนี้
เออ แล้วมันยังไงวะ มันแปลกตรงไหนวะ
แล้วนี่คือวิธีการเปิดพัดลมของคนชนชาติเขมร เออขั้นตอนแรกนั้นก็ต้องตั้งพัดลมให้ตรงแบบนี้ ต่อมาก็ตั้งการ์ดใส่พัดลม แล้วก็ยกเข่าขึ้นมาหนึ่งข้าง ตั้งการ์ดใส่พัดลมไว้ แล้วก็เตะใส่พัดลมเลยอ่ะ เออทำไมพัดลมมันไม่หมุนวะ เออ ถ้าอย่างนั้นก็ก็ต้องถีบอีกหนึ่งที ถ้าไม่หมุนอีกก็เตะซ้าย เฮีย เออ เออ ทำไมมันไม่หมุนนักทีวะ เฮีย เออ พัดลมเสียหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมมันไม่ติดวะ หรือว่าต้องเปลี่ยนท่า เออ เอาท่านี้แล้วกัน เฮีย ไม่ติดอีก เป็นอะไรกันนะทำไมมันไม่ติดพัดลม
คำเตือน ห้ามดมเกินวันละสามกระป๋อง โปรดอ่านคำเตือนทุกครั้ง โซเชียลเม่นเขม มินิปร๊ะ มรึกขยือ
พัมพารามพามพัมพามยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการโซเชียลเหม็นเคมมินิปร๊ะอนะจ๊ะกับกับผมจอร์ดหน้าเจียวอ่ะตัวดีตัวเดิมอะนะที่จะมาเล่าข่าวความประรงพงชึ่งอ่ะของประเทศข้างบ้านของเราให้ท่านผู้ชมนั้นรับรู้กันนะจ๊ะ
แล้วใครที่ผ่านมาเจอคลิปบ้าๆบอๆจากช่องนี้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดแชร์เยอะๆแล้วก็กดติดตามช่องเราด้วยเด้อจ้ะพามพาม เอ๋ยจอร์จวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างวะ
เรื่องแรกในวันนี้เป็นเรื่อง
สบายอยู่ตรงไหนชุดไทยอะดูสิไหนชุดไทยอะสบายอยู่ตรงไหน
เออ
นะมีแต่เสื้อแขนแขนยาวอะมีสบายตรงไหนอย่าได้สบายของกัมพูชาไปลงไปลงทะเบียนนะอย่าได้ของกัมพูชาไปลงทะเบียนนะ
เออ คุณเจ๊ขแมเขาบ่นอะไรของเขาวะ
สาวประเทศกัมพูชา เออ หรือว่าหนุ่มประเทศกัมพูชาวะ ก็น่าเป็น น่าจะเป็นสาว หรือว่าหนุ่มวะ
เออ เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้ามึงไม่รู้ว่าเขาเป็นหนุ่มหรือว่าสาว เดี๋ยวกูตั้งชื่อให้ เออ ตั้งชื่อน้องอะไรดีนะ
เอาชื่ออะไรดีเพ่
เออ เอางี้แล้วกัน ตั้งชื่อว่าน้องกียาวขแม
เอาชื่อนี้ใช่ไหมบอส
เออ เอาชื่อนี้แหละ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น้องกียาวขแมได้มีความรู้สึกที่โกรธเดือดเลือดพล่านต่อคนไทยที่เข้ามาต่อว่าน้องกียาวว่าน้องกียาวนั้นได้ก๊อปเสื้อผ้าชุดของประเทศไทยแล้วก็บอกว่าเป็นของเขมรจากคลิปที่น้องกียาวนั้น ได้ใส่ชุดนี้ที่คนไทยบอกว่านี่คือชุดไทยโดยที่ชุดนี้นั้นก็เป็นหนึ่งในชุดงานแต่งของน้องกียาว ได้ใส่ถ่ายรูปคู่กับผู้บ่าวของนายส่วนชุดเจ้าบ่าวนั้นก็เป็นชุดบวชนาคเหมือนเดิมนะ แล้วต่อมาเมื่อคนไทยเข้ามาเห็นชุดแบบนี้ที่น้องกียาวได้โพสต์บอกว่านี่คือชุดเขมรโบราณของเรา มันก็เลยทำให้คนไทยนั้นสงสัยว่านี่มันชุดเขมรโบราณอะไรของพวกคุณมึง แต่ก่อนนั้นเขมรใส่ชุดแบบนี้ จะงานแต่งงานบุญงานบวชงานศพหรือว่างานต่างๆ เขมรสมัยก่อนก็ใส่ชุดอะไรแบบนี้ แต่พอมาถึงยุคที่ละครไทยนั้นเข้ามามีอิทธิพลในประเทศเขมร ทั้งชุด เสื้อผ้า หน้าผม ความสวย ความหล่อ ของตัวละครในละครไทย คนชนชาติเขมรที่เห็นละครไทยนั้น ก็อยากจะสวยบ้าง งามบ้าง อะไรบ้าง เหมือนในละครนะนะ ในช่วงแรกนั้นที่ผลิตเสื้อผ้ากันเองไม่ได้ ก็แห่กันมาประเทศไทย แล้วก็ได้ซื้อเราเครื่องประดับชุดไทยต่างๆ กลับประเทศเขมรไป พอมาถึงตอนนี้เขมรได้เลียนแบบแล้วก็ตัดเย็บชุดเองได้แล้ว เขมรจึงได้บอกว่านี่คือชุดเขมรโบราณของเรา แล้วหนึ่งในคนเขมรพวกนั้นก็คือน้องกียาว สาวสวยนายแบบในคลิปเนี่ยนะ โดยที่น้องกียาวนั้นก็ได้โพสต์ประมาณว่านี่คือชุดเขมรโบราณของพวกเราที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเป็นพันๆปีแล้วนะ
เออ ฮัลโหล วัยรุ่นเมียงประ เมื่อพันปีที่แล้ว พวกคนเขมรคุณมึง มีเสื้อผ้าเครื่องประดับใส่อะไรแบบนี้ด้วยเหรอ สภาพ เดินโทงเทงล่อนจ้อนมาเป็นพันปี พอได้ใส่ชุดไทยไม่กี่ที บอกว่ากูคือ original นอนพอง บ้าบอ
ต่อมาไม่นานนักพวกคนไทยนั้นก็ได้เข้ามาเห็น แล้วก็ได้บอกประมาณว่าตื่นเถิดอีหนู นี่มันชุดไทยชัดๆ ประเทศเขมรมีทุกอย่างจริงๆ ยกเว้นสมอง ต่อมาน้องกียาว เมื่อได้เห็นพวกคนไทยนั้นมาต่อว่าเธอในเรื่องชุดไทย มันจึงทำให้เธอและพระสวามีของเธอนั้นทรงพระโกรธกริ้วเป็นอย่างมากเลยนะ ที่พวกคนไทยนั้นว่าชุดนี้เป็นของไทยได้อย่างไร ทั้งที่ชุดนี้นั้นเป็นชุดเขมรที่สืบทอดกันมาเป็นพันๆปีแล้ว
พันปีพ่อง
ต่อมาเรื่องชุดนี้ก็ทำให้น้องกียาวนั้นอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว จึงได้ออกมาไลฟ์ด่าชี้แจงว่าเธอนั้นเป็นผู้ที่โดนกระทำ เป็นผู้ที่โดนพวกคนไทยนั้นใส่ร้าย แล้วก็ชี้แจงเรา เอฟ ซี คนเขมรของเธอนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเรื่องนี้ โดยเนื้อหาในคลิปในช่วงแรกนั้น เธอก็อธิบายเอาไว้เป็นภาษาเขมรต่อ เอฟ ซี คนเขมรของพวกเขา
យើងមកមើលឈុតរៀបការខ្មែរទាំងអស់គ្នាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបងប្អូនកូនខ្មែរកំឡៃដេកលក់ជួយ like ជួយ share វីដេអូនេះ copy link វីដេអូនេះច្រើនច្រើនខ្ញុំនិយាយពីរឿងបញ្ហា
เออ หยุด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 พอก่อน
จะหยุดทำไมเหรอเพ่ฟังแล้วเหมือนแรปเขมรมันดีนี่
โอ้โห มึงพูดขนาดนี้ มึงหายใจทางไหนวะเนี่ย
ทางกีมั้งเพ่
แค่ภาษาเขมรพูดกูก็ปวดหัวพอละ เจอแรปลากยาวเป็นกิโลอีก ปวดหัวสุดๆ
ถ้าอย่างนั้นเราจะตัดตอนที่เขานั้นพูดภาษาไทยว่าภาษาไทยเลยนะครับ ว่าน้องกียาวนั้นได้อธิบายเกี่ยวกับชุดเขมรโบราณของพวกเขาว่าอย่างไรบ้างไปรับชมกันครับ
อาวไดเวงอาวไดเวงไหนสบายอยู่ตรงไหนชุดไทยอะดูสิไหนชุดไทยอะสบายอยู่ตรงไหน นะมีแต่เสื้อแขนแขนยาวอะมีสบายตรงไหน
คือตอนนี้สมองน้องกียาวนั้นเข้าใจว่าชุดไทยนั้นจะต้องไม่มีสบาย แล้วถ้าชุดไหนนั้นมีสบายนั่นก็คือชุดเขมรโบราณนั่นเอง คือสมองของพวกเขานั้นเขาเข้าใจแบบนี้นะครับ
เอาง่ายๆคิดสภาพถึงคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือถ้าเรียนหนังสือเฉลี่ยวันหนึ่งก็ไม่เกินสองชั่วโมงแล้วประวัติศาสตร์ของพวกเขานั้นคือสิ่งที่เขานั้นคิดเอาเองเข้าใจเอาเองละเมอเพ้อพกดลบันดาลขึ้นมาเองถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือความคิดของคนบ้าอะ ท่านใดที่รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้ก็คิดซะว่าดูคนบ้าพูดอะอย่าไปคิดเยอะปวดหัวดูเพื่อความบันเทิงก็พอเด้อจ้ะ
ต่อมาน้องกียาวนั้นก็ได้พูดอีกว่า
อย่าได้สบายของกัมพูชาไปลงไปลงทะเบียนนะอย่าได้ของกัมพูชาไปลงทะเบียนนะ สภาพนะ
อะไรของมึงไอ้กียาวใครอยากได้อะไรของมึงไปลงทะเบียนบ้าหรือเปล่าพวกคนมึงมีทุกอย่างแหละยกเว้นสมองแม่ชุดมาซื้อที่ประตูน้ำเอาไปเป็นต้นแบบแล้วบอกเป็นของตัวเองใช่มึงบ้าหรือเปล่าพวกคุณมึงมีอะไรที่กูอยากได้กูทำหน่อยเถอะมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยทำทรงเหมือนมีทุกอย่างในโลกแต่ที่จริงแล้วก็มีแค่กระมังใบเดียว
พี่เหมียวเพ่
เที่ยวขอนู้นขอนั้นขอนี้ขอเงินทั่วอาเซียนทั่วยุโรปทั่วสหรัฐอเมริกามึงบ้าหรือเปล่า
พี่เหมียวเพ่
ชุดคนเมืองมีแค่ใบตองกับผ้าเตียวแล้วก็บอกว่าชุดมึงมีทุกอย่างในโลกนี้มึงบ้าหรือเปล่า
พี่เหมียว
คนบ้าอะไรวะเขมรขโมยชุดไทยไปแล้วก็บอกว่าคนไทยนั้นขโมยชุดเขมรมึงบ้าหรือเปล่า
พี่เหมียวบอกให้คนดูใจเย็นๆนี่ แต่พี่เหมียวดูดแล้วนี่ ใจเย็นๆเพ่
เออโทษทีคิดดังไปหน่อยโทษโทษต่อเลยจอด
ต่อมาน้องกียาวนั้นก็ได้อธิบายเพิ่มเติมอีกว่า
ประเทศไทยอ่ะ ที่กัมพูชายังไม่มีเฟซบุ๊กเลนน่ะนะนะ
เออแอปอะไรไว้ส่องแอป Facebook เลน
ประเทศกัมพูชายังไม่มี เฟซบุ๊ก เล่นเพ่
อ๋อ Facebook เล่นกูก็นึกว่าแอปใหม่ของ Facebook ออกใหม่แหละหัวสมองกูยิ่งตามเทคโนโลยีไม่ทันอยู่พูดต่อเลยน้องกียาว
ยังไม่มีเฟซบุ๊กเลนนะกัมพูชาไม่ได้โพสต์ชุดกัมพูชาชุดชุดที่นะจัดงานแต่งงานชุดสวยๆอ่ะโพสต์ในสังคมออนไลน์
เอออะไรคือสังคมออนไลน์วะมันคือสังคมที่เขาเล่นบัวลานกันเหรอ
มันใช่ที่ไหนเหรอเพ่ เขาบอกว่าสังคมออนไลน์นี่ แต่เขาพูดไม่ชัดเพ่
อ้าวกูก็ไม่รู้เขาบอกสังคมออนไลน์ออนไลน์กูรู้ว่าลานไหนโทษโทษต่อเลยน้องกียาว
ให้ประเทศอ่าเพื่อนบ้านรู้นี่เป็นของกัมพูชานะแต่เวลา กัมพูชามีเฟซบุ๊กเลนนะมีเฟซมีไลน์เลน
เออ เฟซบุ๊ก มันมีไล่เลนเลยเหรอวะ แล้วมันออกเส้นพระรามสองได้หรือเปล่าวะ เฟซบุ๊ก
เขาบอกว่ามี เฟซบุ๊ก มีไลน์เล่นเพ่แต่เขาพูดไม่ชัดนี่
เอาเลยกูก็สงสัยว่าทำไม เฟซบุ๊ก มันมีไล่เลนวะต่อเลยกียาว
กัมพูชาโพสอะไรเป็นของกัมพูชาไปนะประเทศเพื่อนบ้านเราอะเป็นคนไทยอะประเทศไทยอะ
ใครเพื่อนบ้านมึง
ใจเย็นพี่เหมียวเว้ย
เออโทษโทษ
นะบอกว่ากัมพูชาเคลมไปฮะเคลมตรงไหนประเทศกัมพูชานะ
เคมทุกตรงอะมึงเจออะไรมึงก็เคมหมดอะชีวิตมึงมีแค่สักกระเบือตำข้าวแต่มึงมีศิลปะวัฒนธรรมมากมายหลากหลายเลยนะมึง
ประเทศกัมพูชานะอายุการนะเป็นพันพันปีมาแล้วแล้วประเทศไทยเกิดเกิดมายังไม่ทันอายุครบห้าร้อยปีดีเลยนะนะประเทศไทยอะ
เออเขมรมีอายุมาเป็นพันปีแต่ประเทศไทยอายุยังไม่ถึงห้าร้อยปีมันเอาอะไรคิดวะ
น่าจะใช้กีคิดเพ่
เขาจะรู้บ้างหรือเปล่าวะว่าประเทศกัมพูชาเพิ่งจะเจ็ดสิบเอ็ดปีเองมั้ง
ถ้าเขามีความรู้ถึงขนาดนั้นนี่เขาจะเป็นคนเขมรเลยเพ่
เราก็เข้าใจเขานะประเทศของเขาเดี๋ยวก็โดนประเทศไทยยึดเดี๋ยวก็โดนประเทศเวียดนามยึดไปไปมาโดนฝรั่งเศสยึดอีกญี่ปุ่นก็มายึดแล้วตอนนี้ก็เหมือนจีนยึดประเทศไปแล้วเป็นทาสคนโน้นทีคนนี้ทีแล้วก็คนนั้นทีเขาก็อยากจะหาอะไรให้ภูมิใจยึดเหนี่ยวจิตใจพวกเขาบ้างเขมรด้วยกันเองลอกกันไปลอกกันมาสร้างประวัติศาสตร์เขมรให้ใหญ่โตมโหฬารเป็นถึงเจ้าอารยธรรมในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยชาวโลกเขารู้ว่าอะไรคืออะไรแต่ชาวเขมรไม่รู้เขมรมีอายุมาพันปีส่วนไทยยังไม่ถึงห้าร้อยปีเลยมึงคิดได้ไงวะแม่บอ
รู้ตัวเองบ้างไหมประเทศไทยอะนะเกิดยังไม่ได้ห้าร้อยปีเลยประเทศกัมพูชาอายุเป็นพันพันปีนะละทานนครวัดก็มีนะ
หลักฐานนครวัดอีกแหละจะกินขี้ฉี่ปี้นอนที่นครวัดหมดไอ้พวกนี้บ้าบอ
เป็นพันพันปีมาแล้วประเทศกัมพูชาและประเทศไทยเอาอะไรมาพูดพูดว่าประเทศกัมพูชาเคลมเคลมทั้งชุดนะเคลมทั้งชุดนะใครจะไปเคลมมึง
ก็คุณมึงไงถ้าไม่มีคำว่าเขมรเคมไทยมันไม่มีคนไทยคนไหนหรอกที่อยากยุ่งกับเขมรนะ
พี่เหมียวใจเย็นเพ่
เออโทษโทษ
ไปเคลมตอนไหนช่างไหนไปเคลมนะช่างไหนไปเคลมขอดูนะขอดูนะช่างที่ไปเคลมชุดหน่อยนะ
เอออะไรคือชังวะกระชังล่ะกระชังใส่ปลาล่ะ
ช่างเพ่แต่เขาพูดไม่ชัดนี่
อ๋อช่างล่ะ
ใช่แล้วนี่
พูดไทยไม่ชัดแล้วก็ยันพูดไทยซะด้วยบ้าบอ
กัมพูชาเอาอะไรไปเคลมกัมพูชาก็มีนะ
มีสมองเหรอ
อันนั้นไม่น่าจะมีพี่
มีชุดสวยๆนะเยอะแยะมากมายนะ
ชุดสวยๆของกัมพูชาอยู่ไหนไว้สอง
อยู่ที่ตลาดในประเทศไทยพี่
อันนี้ชุดแต่งงานของกัมพูชานะชุดแต่งงานของกัมพูชานะ
อืมแล้ว
ดูให้ไวให้ดีนะ
กูดูอยู่
ไหนชุดของมึงอ่ะไหนสบายอยู่ตรงไหน ที่อยากได้สบายของกัมพูชาไปอ่ะ
ก็บอกแล้วใครอยากได้ของมึงมึงอะไรเอาสบายกูไป
ดูทรงแล้วนี่น้องกียาวน่าจะคุยไม่รู้เรื่องเพ่
กูก็ว่างั้นแหละไอ้คำว่าเชื่อฟังหัวใช้กับน้องกียาวได้เลยทราบฮะ
นะภาษาว่าสบายก็มาจากเขมรนะ
อะไรคือมาจากเขมรวะ
เขมรเพ่น้องน่าจะพูดไม่ชัดนี่
อะไรวะคนเขมรพูดคำว่าเขมรไม่ชัดมึงบ้าไปละ แล้วคุณมึงก็บอกว่าคำว่าสบายมาจากเขมรอีกไอ้ซ่องมึงหาข้อมูลดิสบายมาจากไหนวะ
จากที่เปิด Google หาดูแล้วนี่คำว่าสบายไม่น่ามาจากเขมรเพ่แต่ใน Google มันบอกว่ารากศัพท์เดิมมาจากตระกูลภาษาเปอร์โตออสโตนีเซียนี่ไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวกับอังกอร์ขแมร์บ้าบอคอแตกอะไรเลยเพ่
ที่จริงแล้วประเทศมึงมีอินเทอร์เน็ตแล้วมึงน่าจะเข้า Google หาข้อมูลกันบ้างนะไม่ใช่พูดข้อมูลอะไรผิดๆกับคนเขมรบ้าบอ
ที่ที่ไทยขโมยไปใช้ว่านี่สบายแล้วก็บอกว่าสบายไทย
อ้าวมันก็สบายไทยจริงๆอ่ะ
จริงๆแล้วภาษาสบายนี่ก็เป็นภาษากัมพูชา
ภาษากัมพูชาพระบิดามึงล่ะไปเปิด Google ดูไป
กัมพูชาเรียกว่าสบายสบายทั้งประเทศเลยนะ
เขาก็เรียกตามประเทศไทยไงงงอะไรวะ
แต่ไทยอ่ะไปเคลมเองนะเคลมของกัมพูชาไป
มึงมีอะไรกูเคมสภาพ
แล้วก็เรียกว่าตัวเองดีหมดนะ
อ้าวก็มันชุดสบายไทยคนไทยพูดก็เป็นของไทยไง มันผิดตรงไหนวะ
เคลมเจ้าของเดิมแล้วก็บอกว่าเจ้าของเดิมเป็นโจรขโมย
อ้าวก็มึงเป็นโจรจริงๆนี่วะคนที่เอาของคนอื่นไปอะแหละคือโจรโจรนั่นก็คือมึงไงเพราะมึงเคลมของประเทศไทยไป
นะบอกว่าคนกัมพูชาเป็นโจรขโมยจริงๆแล้วตัวเองนี่แหละไม่ดูสารรูปเลยนะ
เออไม่ดูสารรูปเลยน้องกียาวบอกแล้วนะมึงจะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมเจ้ายิ่งมีไข่เขมรโบราณเนี่ย ดูสารรูปมั่งนะมึงพวกคนไทยทั้งหลายมาบอก
สมัยที่ไทยไม่มีดูโทรทัศน์ดูไง แล้วเขมรมีอะไรเขมรก็ไม่เคยโพสต์ในสังคมในสังคมออนไลน์
อ๋อที่ไทยไม่เคยเห็นสบายเขมรเพราะประเทศไทยตอนนั้นไม่มีโทรทัศน์ดูก็เลยไม่รู้ว่าเขมรมีสบาย
ใช่แล้วนี่ผิดที่ประเทศไทยไม่มีโทรทัศน์เพ่ในช่วงนั้น
เออเราช่วงที่ไทยไม่มีโทรทัศน์ช่วงนั้นคนเขมรเขามีอะไรบ้างวะ
ช่วงนั้นคนเขมรมีฮมอยแล้วก็รอยยิ้มเพ่
นะขอบอกนะคะ อย่าเลย อย่าทำตัวเป็นโจรขโมยอีกเลยนะ
จ้ามึงบอกตัวคุณมึงเองเถอะ
ขโมยทุกอย่าง ขโมยเป็นของกัมพูชาก็ขโมยไปหมด นะ เคลมไปหมด
ใช่เคมไปหมดเลยเจออะไรก็เคมไปหมด
ประเทศไทยเหรอพี่
ฮึเขมรเจออะไรเขมรก็เคมไปหมดบ้าบอ
เคลมไปหมดนะคะ เคลมไปหมดแล้วก็บอกว่าของจริงของแท้ของกัมพูชา เคลมก๊อปปี้เป็นไทยมาฮะอะไรอะเอาอะไรมาพูดอะฮะ
เอาอะไรมาพูดเขาก็ใช้ปากพูดไงหรือว่าเขมรเขาใช้กีพูด
បងប្អូនពេញចិត្តវីដេអូនេះសៀមម្នាក់បីដងសៀមម្នាក់បីដងក្រោយខ្ញុំនិយាយឲ្យបងប្អូនស្ដាប់ទៀត។
แล้วหลังจากนั้นน้องกียาวก็ได้พูดเป็นภาษาเขมรให้ เอฟ ซี ของพวกเขานั้นได้ฟังนั่นเอง
สรุปใจฟาร์มสั้นๆง่ายๆกับน้องกียาวคนนี้คือคนเรามีแค่สมองไม่ได้ต้องมีความรู้ด้วยขอบคุณครับ
เอ้า เรื่องตั้งยืดยาว พี่เหมียวสรุปได้แค่นี้เองเหรอพี่
เอาเวลาไปสรุปเรื่องไร้สาระกับคนบ้าบออะไรแบบเนี้ยพูดอธิบายไปเขาก็ไม่รับฟังหรอกเพราะเขาบ้ากูเอาเวลาไปร้องเป้าเป้าเป้าห้าตัวเมียแถวบ้านดีฟ้าใกล้จะหมดหน้าหนาวฤดูผสมพันธุ์กูแล้วด้วยยังมีประโยชน์ไปเยอะบ้าบอ
ส่งไปลองเป้าๆด้วยได้ไหมพี่
ของแบบนี้มันเดินทับเส้นกันไม่ได้น้องตัวเมียยิ่งน้อยๆอยู่ไปที่อื่นเถอะน้องอย่าแย้งกับพี่เลย